สวัสดีครับ ผมเด็กชายกอบกิจ หอสุวรรณ เลขที่ 12 มศ 12 วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำน้ำกล้วยปั่นกัน โดยวัตถุดิบจะมีนมข้นหวาน นมข้นจืด นมจืด กล้วย ผงโกโก้ และน้ำแข็ง ส่วนอุปกรณ์จะมีดังนี้ 1. มีด 2. ถ้วยตวง 3. แก้วขนาด 22 ออนซ์ 4. ภาชนะสำหรับคน 5. เครื่องปั่น 6. ช้อนคน 7. หลอด โดยวิธีทำการทำมีดังนี้ 1. ตวงนมข้นหวาน นมข้นจืด นมจืด อย่างละ 45 มิลลิลิตร ผสมคนให้เข้ากัน โดยผมได้ผสมไว้แล้ว จากนั้นขั้นตอนที่ 2 นำน้ำแข็งใส่ลงเครื่องปั่น ตามด้วยส่วนผสมของเราและกล้วย จากนั้นปั่นให้เข้ากัน เมื่อปั่นจนละเอียดแล้ว ใส่ลงแก้วที่เราได้เตรียมเอาไว้ ขั้นตอนที่ 3 นำกล้วย ผงโกโก้ และหลอดตกแต่งให้สวยงาม เป็นอันเสร็จ ขอบคุณครับ